Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ใครมีกล้วยที่บ้านเยอะๆนะคะแล้วกลัวทานไม่ทันนะไฮจะพามาทำกล้วยอบค่ะทำแบบง่ายๆเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ เลือกกล้วยที่สุกเหลืองแล้วแต่ยังไม่นิ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่เขียวมากเกินไปเขาอาจจะออกฝาดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบนิ่มเกินไปนะคะ กล้วยก็อาจจะเละได้ค่ะ เราปอกกล้วยให้เรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นเราจะเอากล้วยมาหั่นให้เป็น 4 ชิ้นนะคะ
หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปวางเรียงในถาดนะคะไฮจะใช้เตาอบขนาด 75 ลิตรในการอบนะ คือมันจะสามารถอบได้ 1 หวีพอดีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเตาอบแบบของไฮนะ สามารถที่จะเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่าหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ ก็สามารถอบได้เหมือนกัน ใช้ไฟที่ 150 องศานะคะ อบประมาณ 40 นาที เราก็จะได้กล้วยที่เนื้อหนึบๆ แล้วก็ได้สุขภาพแบบนี้เอาไว้ทานเล่นแล้วค่ะ เมื่ออบจนแห้งดีแล้วนะคะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานเลยไฮก็จะเอาใส่กล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เอาไว้ทานเวลาอยากทานขนมหวานนะ เคี้ยวเพลินๆนะคะหนึบๆอร่อยมาก แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ